ก็เป็นธรรมเนียมนะครับ คุณณัฐวุฒินะครับ ได้ส่งรูปมาโชว์ว่านำอาหารกล้วยไม้ของมิสเตอร์ชลไปใช้ แล้วก็พร้อมกับซื้อดีรูทไปใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ ส่งภาพมาโชว์ตามที่เห็นนี้นะครับว่า มันแตกรากงามดีเหลือเกินนะครับ อันนี้ก็เป็นการปลูกใส่ถ่าน ก็เป็นอีกตัวนึงครับที่ แฟนๆนะนำไปใช้แล้วก็ส่งรูปกลับมาแบ่งปัน คนรักกล้วยไม้ให้เชยชมว่ามันได้ผลจริงๆนะ ความหมายมันคืออย่างนั้นนี่ครับ ผลงานการปลูกกล้วยไม้ของ คุณณัฐวุฒิเขา นะครับ ก็เป็นคนหนึ่งครับที่มีไอเดียการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้แบบแปลกๆนี่ครับ แม้แต่ตอเก่าๆที่เขาไปฉีดพ่นดีรูทนะฮะรากก็ออกมาใหม่ เห็นเห็นแบบนี้เลยนะครับ ดีอกดีใจ ส่งรูปมาแบ่งปัน เพื่อนๆให้เชยชมว่า อืม สุดยอดประมาณนั้น แม้แต่ปลูกเอื้องผึ้งเอาไปเกาะไว้กับโอ่งอ่างกระถางแตก คุณณัฐวุฒิเขาก็บอกว่ามันก็ยังออกรากดีเหลือเกินเนี่ยใช้เวลาไม่นานและที่สำคัญเขาบอกมาบอกว่า ไม่ต้องตกใจ หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยกล้วยไม้บางตัวตอบสนองเร็วมากนะ บางตัวก็ตอบสนองช้า ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีรากมา แน่ๆนะครับ แต่ว่าเรียกว่าใช้เวลาไม่นานครับ แต่ว่ามาไม่พร้อมกันนะครับ การันตีว่าได้ผลดีเป็นอย่างยิ่ง อันนี้ก็เป็นภาพที่คุณณัฐวุฒิได้รวบรวมการปลูกกล้วยไม้โดยใช้ อาหารกล้วยไม้และดีรูทมาแบ่งปันกันนะครับ ก็ ดีอกดีใจนะครับ ส่งรูปมา สุดยอดครับงานนี้ครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้มิสเตอร์ชลก็ เรียกว่า มีคำถามหลายๆคำถามเกี่ยวกับกล้วยไม้ตัวหนึ่งก็คือกล้วยไม้ เจ้าหลุยส์ชินนารีนะซึ่งวันนี้ก็พามาดูของจริงกันเลยนะครับว่า เจ้าหลุยส์ชินนารีเนี่ยจริงๆแล้วหน้าตามันเป็นอย่างไรนะแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไปสับสนกับเจ้าตัว เข็มญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวไปดูเข็มญี่ปุ่นของจริงๆของแท้ๆกันนะวันนี้ก็เรียกว่า ทำซ้ำให้ดูกันอีกทีหนึ่งเพราะว่า หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจและปัจจุบันครับมีการนำมาผสมพันธุ์เจ้าหลุยส์ชินารีเนี่ย เป็นหลุยส์ชินารีเวอร์ชั่นต่างๆมากมายนะมีทั้งสีขาวนะสีออก blue สีออก เอ่อม่วง ออกชมพูนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ทำกันเยอะนะครับแล้วก็ ที่สำคัญไม้ตัวนี้ครับเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ออกดอกเก่งเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ขอเริ่มต้นนะครับที่ เจ้าตัวต้นกำเนิดเขาก่อนนะครับว่าหลุยส์ชินารีเนี่ยมันเกิดจากการนำเอาเขาแกะนะครับมาผสม พันธุ์กับ เข็มญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวไปดูเข็มญี่ปุ่นตัวแท้ๆ ต้นแท้ๆต้นดั้งเดิมเลยนะครับหน้าตาเป็นอย่างไรไปดูกันครับนะครับก็เพื่อให้คลายสงสัยแล้วก็ทำดูแบบ real time กันสดๆเลยนะครับนี่ครับนี่เป็น เข็มญี่ปุ่นตัวแท้ๆเลยลักษณะของใบเนี่ยฮะเนี่ย จะเป็นลักษณะใบสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่หลุยส์ชินารีเอ้ยไม่ใช่เข็มญี่ปุ่นนะครับใบสามเหลี่ยมนะเจ้าตัวเขาเนี่ยใบลักษณะเนี่ยจะแข็งปังเลยนะครับเนี่ยจับนี่รู้สึกได้เลยนะว่าแข็งแข็งมากๆนะครับอ้าวแล้วนี่คือข้อสังเกตของเขานะครับแล้วก็ลักษณะลำต้นทรงต้นทรงพุ่มทรงกอเนี่ย จะไม่ใหญ่มากครับเพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะเจริญเติบโตช้าอยู่พอสมควร แต่ที่เขาได้ดีก็คือว่าน้ำอดน้ำทนเนี่ยครับเนี่ยดูกอนี่ครับมีดอก อ่ะ หยิบมาดูกันเห็นๆเลย ข้อสังเกตที่ เอ่อทำให้รู้ได้ว่าเป็นสายพันธุ์แท้นะครับก็ดูนี่เขาจะมีจะงอยหางยาวเลยนะนี่คือตัวแท้เลย ที่สำคัญครับตัวนี้ ในยามค่ำคืนเนี่ย ถ้าคนไม่รู้นะมันหอมฟุ้งเลยหอมมากๆนะตัวนี้นะตัวแท้เลยเนี่ยนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นตัวแท้นะครับ อ้าวเดี๋ยวไปดูกันครับอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้า เขาแกะนะครับไม่รู้ว่ามีดอกเหลืออยู่บ้างหรือเปล่าไปดูกันครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับก็มิสเตอร์ชลก็อยากจะให้ดูว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าเข็มญี่ปุ่นนะฮะเนี่ยต้นเนี่ยใบเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เข็มญี่ปุ่นนะ เขาไม่ได้มีสีขาวชนิดเดียวหรอกครับเขามีสีนี้ด้วยอันนี้เป็นของหายากนะครับเห็นไหมหางเขายาวนะนี่ เนี่ยดูดอกสีเหลืองๆส้มๆแบบนี้ก็มีอ่ะเราไปดูดอกกันจะๆนะดอกหางเขายาวมากนะ เหมือนกันฮะตัวนี้ก็เป็นตัวแท้ตัวหนึ่งเหมือนกันดอกสีออกเหลืองส้มน่ารักน่ารักดีเหมือนกันหายากครับไม้ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวนึงครับที่คือเข็มญี่ปุ่นนะครับข้อสังเกตของเข็มญี่ปุ่นก็อย่างที่สายชนมิสเตอร์ชลบอกครับนี่ใบครับเป็นสามเหลี่ยมนะ แล้วก็แข็งปังเลยนะ อ่ะนี่ของหาดูหาชมได้ยากนะ ครับตรงนี้ก็เป็น เจ้าเขาแกะแหละครับออกดอกดกดีเหลือเกินนะครับตรงนี้เขาหมดดอกแล้ว สรุปก็คือว่าเขาก็เอาเจ้าเข็มญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมาผสมกับเจ้าเขาแกะตัวนี้ก็ออกมาเป็นหลุยส์ชินนารีทำให้ดูกระจะนี่เขาแกะนะฮะนำสองตัวนี้มาผสมกันนะครับก็จะได้เป็นหลุยส์ชินนารีเดี๋ยวเราไปดูหลุยส์ชินนารีเวอร์ชันต่างๆกันครับวันนี้พาไปดูหลายเวอร์ชันเลยนะครับก็จะมีเวอร์ชันแรกนะตัวดั้งเดิมเป็นเวอร์ชันสีขาวที่เห็นกันครั้งแรกๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับหลุยส์ชินนารีพวกนี้หาไม่ยากนะครับเพราะว่า เอ่อ นี่ครับดูครับ ก็เป็น เวอร์ชันแรกๆนะครับจริงๆมีขาวกว่านี้อีกนะนี่อันนี้ยังยังออกชมพูชมพูเลือดของเข็มญี่ปุ่นยังเยอะอยู่นะครับ เนี่ยเริ่มผสมพันธุ์ออกมาแล้วแล้วก็เวอร์ชันแรกๆก็หน้าตาจะเป็นคล้ายๆกันประเภทนี้นะ อันนี้ยังเวอร์ชันท้ายๆนะเดี๋ยวไปดูเวอร์ชันหาเวอร์ชันแรกๆคือเนื่องจากว่าเขาเป็นไม้เมล็ดนะครับการปลูกเลี้ยงเนี่ยออกมาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ออกมาแนวนี้นะครับเนี่ยสวยงามมากๆนะครับนี่ก็หลุยส์ชินนารีอีกต้นหนึ่งเหมือนกัน จะสังเกตเห็นว่าหางก็ยังยาวอยู่เหมือนกันนะก็ก็ถือว่า สวยงามมากๆนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยงามจริงๆก็มีคนทำ ชนเจอเวอร์ชั่นแรกเลยครับที่มีการทำกันดูนี่ครับเวอร์ชั่นแรกๆนี่ครับจะออกมาเป็นแนวนี้นะนี่ นี่ครับดอกออกขาวเลยนะนี่เวอร์ชันแรกๆที่มีอยู่ ปัจจุบันเนี่ยเรียกว่ามีการทำกันหลายครั้งหลายหนบางคนนำไปปั่นตานะฮะ ดอกก็จะใหญ่ขึ้นนะครับจากเดิมถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ย ระหว่างเข็มญี่ปุ่นนะ ตัวแท้ๆนะครับไปเทียบเปรียบเทียบกับเจ้าหลุยส์ชินนารีอ่ะดูขั้นจะๆนะครับเปรียบเทียบกันเห็นๆเลยเห็นไหมครับขนาดดอกของ เอ่อเข็ม ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเล็กกว่าแต่หางยาวนะแต่พอพัฒนาเป็นหลุยส์ชินนารีแล้วเนี่ยดอกจะใหญ่ขึ้น ตัวใบเองเนี่ยก็คือจะสยายออกมาแล้วกว้างขึ้นนะครับช่วงแรกๆเนี่ยเวอร์ชันแรกๆเนี่ยใบยังออกแนวสามเหลี่ยมอยู่นะครับ ก็ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูครับเวอร์ชั่นท้ายๆที่มีการนำไปปั่น วันนี้ก็ต้องให้เครดิตสวนคุณลุงบัญชาอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าท่านสะสมกล้วยไม้ ไว้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ถ้าจะทำเรื่องอะไรสงสัยเรื่องอะไรเนี่ยสอบถามคุณลุงได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับตรงนี้จะเป็นเอ่อเวอร์ชั่น สีออก blue นะครับแล้วก็เวอร์ชั่นสีออก ชมพูที่เป็นไม้ปั่นตาการปั่นตาเนี่ยหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันซะทุกต้นนะครับคุณลุงบอกว่า เอ่อบางทีเราเอาไปปั่นเราปั่นหลายต้นเพราะเราทำเป็นการค้าเราไม่ได้ไปปั่นต้นเดียวถ้าปั่นต้นเดียวก็หน้าตาเหมือนกันทั้งหมดเพราะฉะนั้น คัดต้นสวยๆไปปั่นเพื่อขยายจำนวนนะครับอ่ะดูกันครับ นี่ครับ ก็เป็น เอ่อเวอร์ชั่นของหลุยส์ชินนารี ยุคปัจจุบันนะครับลำต้นก็ยังออกสามเหลี่ยมอยู่ใบนะยังออกสามเหลี่ยมอยู่แต่ว่าเเวลาเลี้ยงเป็นไม้ไม้พุ่มไม้กอเนี่ยสวยงามจริงๆเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ออกดอกเก่งออกดอกทั้งปีนะครับนี่ครับเป็นเวอร์ชั่นออกสี blue นะครับนี่สวยงามจริงๆแล้วที่สำคัญก็ยังคงความหอมไว้นะครับแต่อยากจะหอมเขาจะจะเนี่ยต้องไปหอมในยามค่ำคืนนี่ครับเวอร์ชั่นนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นสี blue เนี่ยจะออกไม้เมล็ดนะครับอ่ะไปดูเวอร์ชั่นปั่นตากัน เวอร์ชั่นปั่นตาเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูเลยนะครับแบบนี้เลยนี่ คือมาทีไรเนี่ยก็จะเห็นดอกเขาอยู่เป็นประจำเขาอดที่จะมาเล่าสู่กันฟังไม่ได้นะครับ ที่สำคัญครับข้อมูลเนี่ยการทำไม้เนี่ยเอ่อเนื่องจากว่าวงการกล้วยไม้เนี่ยฮะ มิสเตอร์ชลเน้นที่อยากจะให้ ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับข้อมูลจริงๆที่ถูกต้องนะดังนั้นเนี่ย ถ้าอันไหนไม่ชัวร์ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าบางทีถ้าผิดพลาดเนี่ยก็ต้องมาแก้ไขข้อมูลกันสวยงามมากๆครับเบอร์นี้เป็นไม้ปันตาเวอร์ชั่นสีชมพูครับ ครับครับสำหรับวันนี้ครับมิสเตอร์ชลก็พามาชมความสวยความงามของเจ้าหลุยส์ชินนารีนะครับ ซึ่งจะได้คลายข้อสงสัยให้กับแฟนๆหลายๆท่านเพราะว่าบางทีมิสเตอร์ชลไป เจอแฟนๆส่งรูปมาถามมาเนี่ยเอ้ยมันใช่หลุยส์ชินนารีใช่เข็มญี่ปุ่นไหมโดยมากเนี่ยมันก็จะมีคนสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือเล่นไม้พันธุ์แท้ไปหยิบหลุยส์ชินนารีมาให้มิสเตอร์ชลดูว่าเฮ้ยมันใช่เข็มญี่ปุ่นไหม บางทีมิสเตอร์ชลก็ต้องบอกข้อมูลที่ถูกต้องบอกข้อมูลจริงๆนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันคือหลุยส์ชินนารี บางท่านนะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือเล่นไม้ตัวใหม่ๆ ไปหยิบเอาเข็มญี่ปุ่นมานะครับ เขาเข้าใจผิดว่าเป็นหลุยส์ชินนารีก็มีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาเล่นกล้วยไม้ มีวัตถุประสงค์วิธีการ เล่นเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนเหมือนคนเล่นพระแหละครับบางคนเล่นพระแท้บางคนเล่นเป็นเชิงธุรกิจซื้อมาขายไปนะแต่สำหรับการเล่นกล้วยไม้เนี่ย มิตรชน ก็ ถือว่า จะเล่นด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญครับมีความสุขทางใจสำหรับวันนี้ ก็ถือว่ามาทำความรู้จักกับหลุยส์ชินนารีกันจะๆอีกครั้งหนึ่งเห็นตัวเป็นๆเห็นของจริงๆกัน ครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ อ๋อก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม สวัสดีครับ